สัจธรรมนี้ เป็นสภาพที่มีอยู่จะตรัสรู้ หรือไม่ตรัสรู้ก็ตามดังที่ได้ตรัสไว้ว่าธาตุนั้นมีอยู่ ตั้งอยู่เป็นความตั้งอยู่แห่งธรรม ที่เรียกว่าธรรมฐิติเป็นความกำหนดได้แห่งธรรมอันเรียกว่าธรรมนิยาม คือข้อที่สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ดังนี้ธรรมะนั้น คือสัจจะดังจะเรียกควบกันว่าสัจธรรม ธรรมะคือความจริง